อย่าไปแตกสามัคคีกันนะลูกหลานเนอะ ถ้าแตกสามัคคีกันแล้ว ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็อยู่ไม่ได้ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์จะอยู่ได้ก็เพราะลูกหลานรักกันทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่คิดจะแตกจะแยกกัน บ้านเมืองอยู่ดีกินดี สบายใจกันทั้งสองทาง กูก็บอกมึงได้แค่นี้แหละ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม 2558 อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยคำสอนของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่มีการโพสต์ไว้ใน YouTube นะครับซึ่งทีมข่าวก็ขอนำมาให้คุณผู้ชมร่วมรับชมรับฟังเพื่อระลึกถึงหลักธรรมคำสอนที่ท่านทิ้งเอาไว้ให้เป็นเครื่องเตือนสติคนไทยแม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้วแต่ว่าคำสอนและแง่คิดอีกมากมายครับจะยังเป็นประโยชน์กับพุทธศาสนิกชนต่อไปครับขณะที่ในวันนี้นะครับศิษยานุศิษย์ที่ทราบข่าวการละสังขารก็ได้ไปรอกราบสรีระของหลวงพ่อคูณที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเป็นครั้งสุดท้ายติดตามได้จากคุณชนิดาประเสริฐสวัสดิ์รายงานสดจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะศิษยานุศิษย์นะคะที่ทราบข่าวการละสังขารของหลวงพ่อคูณนะคะต่างมาเฝ้ารอกราบสรีระหลวงพ่อคูณเป็นวาระสุดท้ายค่ะ ศิษยานุศิษย์ทั่วทุกสารทิศนะคะเดินทางเข้ามายังโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมากันอย่างเนืองแน่นหลังจากทราบข่าวการละสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเพื่อมากราบเพราะเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของหลวงพ่อคูณหลายคนนะคะเมื่อทราบข่าวรีบมาที่โรงพยาบาลมหาราชถึงแม้จะมีประชาชนเข้าคิวเพื่อกราบสังขารเยอะแต่หลายคนรอถึงแม้สภาพอากาศจะร้อนประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าเมื่อทราบข่าวรู้สึกเสียใจนะคะเพราะนับถือหลวงพ่อคูณมานานจะนำหลักธรรมที่ท่านสอนคือการทำความดีไปใช้ในชีวิตประจำวันนอกจากนี้นะคะชาวอำเภอคอนบุรีได้บอกว่าได้ประพฤติตามคำสอนของหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณที่เสียสละแม้ละสรีระสังขารไปแล้วก็บริจาคให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ซึ่งเขาเจริญรอยตามด้วยการบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลเช่นกันค่ะและเยาวชนที่เข้ามารอคิวกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะคะได้บอกว่าทราบข่าวในเวลา 12 นาฬิกาว่าหลวงพ่อคูณละสังขารก็เข้ามาที่โรงพยาบาลมหาราชทันทีโดยมากับเพื่อนถึงจะรอคิวนานก็ตามค่ะ
ก็เสียใจค่ะ เสียใจค่ะ มันพูดอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากเสียใจอะค่ะ นับถือมากศรัทธาค่ะ นึกถึงตลอด จริง ๆ แล้วไปอยู่กรุงเทพ แต่ก็ตามข่าวตลอดอะค่ะ
รู้สึกเสียใจมากค่ะ เพราะว่าท่านได้สร้างอะไรไว้เยอะแยะเลยค่ะ ศรัทธาค่ะ ท่านเป็นผู้ให้ค่ะ ท่านเป็นผู้ให้ ดูจากนานแล้วค่ะ ดูจากพินัยกรรมท่านยังไม่ขอพระราชทานเพลิง ท่านมอบร่างกาย ดิฉันก็ทำตามท่านค่ะ มอบร่างกายให้โรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ
อยากมากราบท่านเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ก็เป็นที่พึ่งด้วย เป็นที่พึ่งทางจิตใจด้วย แล้วก็เห็นแบบเด็กๆก็ผู้ปกครองพ่อแม่พาไปตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เลยเห็นท่านมาก็นับถืออยากเข้ามากราบท่านค่ะ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ เกิด 4 ตุลาคม 2466 อุปสมบทเมื่อ 5 พฤษภาคม 2487 71 พรรษา 4 อายุ 92 ปี เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เจ้าคณะภาค 11 ค่ะค่ะขณะนี้นะคะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ เป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ศิษยานุศิษย์ได้ทยอยเดินทางมากราบหลวงพ่อคูณนะคะ ก่อนที่ท่านจะละสังขารค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณชนิตาครับ ตอนนี้ครับเราไปกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านตะโกตำบลอีสานเขตครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ร้องเรียนเข้ามานะครับว่าระบบบัญชีกลุ่มออมทรัพย์นั้นขาดทุนถึง 12 ล้านบาท เกรงว่าจะมีการทุจริต ขณะนี้ก็มีสมาชิกเข้าแจ้งความแล้วกว่า 700 คนครับเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับและเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์เร่งเข้าตรวจสอบระบบบัญชีของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านตะโกตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติหลังสมาชิกรวมตัวการประท้วงหน้าที่ทำการกลุ่มออมทรัพย์เนื่องจากว่าไม่สามารถถอนเงินฝากสัจจะออมทรัพย์และเงินฝากสัจจะพิเศษได้เกรงว่าคณะกรรมการจะมีการทุจริตล่าสุดสมาชิกก็ได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติแล้วกว่า 700 คนจากที่มีสมาชิกทั้งหมดกว่า 4,000 คนครับ หลังจากการตรวจสอบบัญชีของเจ้าหน้าที่พบว่ากลุ่มออมทรัพย์ดังกล่าวมีการดำเนินกิจการในเชิงธุรกิจอยู่ 15 กิจการในจำนวนนี้มี 5 กิจกรรมนะครับไม่ได้นำเงินเข้าระบบบัญชีและไม่มีการชี้แจงรายรับรายจ่ายให้กับสมาชิกทราบนอกจากนั้นยังพบว่าทางกลุ่มได้จ่ายเงินปันผลให้กับสมาชิกสูงเกินความเป็นจริงถึงร้อยละ 24 จึงทำให้กลุ่มออมทรัพย์ประสบปัญหาขาดสภาพคล่องและทำให้ขาดทุนสะสมมาต่อเนื่องเป็นจำนวนเงินกว่า 12 ล้านบาท นายปรีชาพรหมบุตรพัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวนะครับว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของกลุ่มออมทรัพย์ดังกล่าวเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดของคณะกรรมการทั้งการจัดทำระบบบัญชีการจ่ายเงินปันผลที่สูงเกินความเป็นจริงจนทำให้กลุ่มขาดสภาพคล่องและขาดทุนสะสมมาโดยตลอดโดยไม่มีการปรับปรุงแก้ไขและแจ้งให้สมาชิกทราบส่วนจะมีการทุจริตหรือว่ายักยอกเงินตามที่สมาชิกร้องเรียนหรือไม่นั้นต้องรอให้มีการตรวจสอบบัญชีแล้วเสร็จหากพบมีการทุจริตจริงก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการต่อไปครับ และตอนนี้ครับจะพาไปดูกิจกรรมดีๆที่อนุรักษ์ความเป็นไทยที่จังหวัดมหาสารคามครับที่นั่นเขาได้มีการจัดการแข่งขันสาวไหมไทยพื้นบ้านประกวดกองเชียร์และก็สิ่งประดิษฐ์จากรังไหมเพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดและอนุรักษ์การเลี้ยงไหมมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นไทยด้วยล่ะครับ ชาวบ้านนะครับรวมทั้งเด็กนักเรียนที่จังหวัดมหาสารคามร่วมแข่งขันสาวไหมไทยพื้นบ้านอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นโดยการสาวไหมนะครับเป็นการที่ดึงเอาเส้นใยที่มีขนาดเล็กๆออกจากรังไหมโดยนำรังไหมไปต้มก่อนนะครับเพื่อทำลายกาวที่ผนึกเส้นใยที่อัดแน่นออกจากกันจากนั้นก็ดึงเอาเส้นใยออกมาครับเส้นไหมที่ได้ก็จะเป็นสีทองอร่ามสวยสะท้อนแสงอย่างที่เห็นนี่แหละครับโดยนายอำนวยปราติเสครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดงานการแข่งสาวไหมไทยพื้นบ้านการประกวดกองเชียร์และการแข่งขันทำสิ่งประดิษฐ์จากรังไหมระดับประเทศประจำปี 2558 พร้อมกับมอบรางวัลแก่ผู้ที่ชนะการประกวดในประเภทต่างๆโดยงานนี้นะครับเขาจะจัดถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 150 ปีมหาสารคามด้วยนอกจากนี้นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ที่มีอาชีพด้านการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้าไหมได้เห็นถึงความสำคัญของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยด้วยล่ะครับ และปิดท้ายในช่วงนี้ครับจะพาไปดูเกษตรกรอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับที่นั่นเขาทำการทดลองเลี้ยงคลั่งครับในแปลงส่งเสริมการเลี้ยงคลั่งในไร่นาสวนผสมเพื่อนำร่องอาชีพการเลี้ยงคลั่งแมลงเศรษฐกิจในพื้นที่ครับ นี่แหละครับคือแปลงส่งเสริมการเลี้ยงคลั่งในไร่นาสวนผสมตำบลวังศาลาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีของนายพัฒนามาเจริญรุ่งเรืองครับเกษตรกรอำเภอท่าม่วงโดยนายพัฒนานะครับเขามีความสนใจอาชีพการเลี้ยงคลั่งแมลงเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีจึงร่วมกับเกษตรอำเภอท่าม่วงและศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านแมลงเศรษฐกิจจังหวัดเชียงใหม่ทดลองและศึกษาความเหมาะสมด้านการเลี้ยงคลั่งเพื่อนำร่องอาชีพการเลี้ยงคลั่งแมลงเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับสำหรับคลั่งนะครับก็คือยางหรือว่าชันชนิดหนึ่งซึ่งเป็นสารที่ขับถ่ายออกจากตัวแมลงคลั่งที่อาศัยอยู่ตามกิ่งไม้เพื่อดูดน้ำเลี้ยงมาเป็นอาหารและขับถ่ายออกมาเพื่อทำการห่อหุ้มตัวเป็นเกราะป้องกันอันตรายจากภายนอกมีลักษณะนิ่มเหนียวสีเหลืองทองครับเมื่อถูกอากาศนานเข้าก็จะแข็งและมีสีน้ำตาลนำไปเคลือบยาแคปซูลป้องกันความชื้นและป้องกันตัวยาทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหารได้และก็ยังเป็นเซลแลกครับเคลือบเฟอร์นิเจอร์กระดาษและวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าได้อีกด้วยครับ
สำหรับทางภาคตะวันตกโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไม่เคยมีรายงานเรื่องของการเลี้ยงคลั่งและก็ไม่เคยมีผลผลิตคลั่งเลยนะครับจากการที่ได้มาเยี่ยมชม วันนี้นะครับและการที่สังเกตเนี่ยพบว่าไม่มีความแตกต่างจาก ที่เราเลี้ยงที่จังหวัดภาคเหนือครับ ก็อยากจะเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับว่าคลั่งเนี่ยตอนนี้นะครับ น่าสนใจที่จะเป็นอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรเนื่องจากว่า ต้นฉำฉาเนี่ยเราสามารถปลูกได้ขึ้นได้ทุกพื้นที่โตเร็วแล้วก็สามารถจะปลูกเป็นหัวไร่ปลายนานะครับถ้าเกษตรกรเนี่ยสามารถปล่อยแล้วก็เก็บผลผลิตได้โดยที่คลั่งไม่ตายเนี่ยก็จะได้สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมได้ครับ
และช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้ายังคงมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว โดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล บัญชีเลขที่ 067-0-10330-6 หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 5 รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม ข้อที่ 6 มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน
กลับมาติดตามห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่ 2 กันต่อนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับในช่วงเสียงชาวบ้านวันนี้นะครับจะพาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับที่นั่นครับพบบ้านหลังหนึ่งมีฝูงแมลงปีกแข็งนับล้านตัวเลยล่ะครับเข้าบุกบ้านทั้งชั้นบนและก็ชั้นล่างเป็นอย่างนี้มายาวนาน4 ปีแล้วนะครับโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนก็ไม่รู้สาเหตุครับว่าเป็นเพราะอะไรจึงต้องหอบผ้าอพยพไปอยู่บ้านญาติวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งช่วยเหลือด้วยครับ นี่แหละครับคือภาพแมลงปีกแข็งนับล้านตัวเลยล่ะครับที่บุกบ้านของนางทองชัยคำมีครับเลขที่ 85 หมู่ที่ 2 บ้านตาดดงเค็งตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับโดยอยู่ทั้งชั้นบนและชั้นล่างของบ้านนอนตายเกลื่อนเลยล่ะครับเพราะว่าถูกพ่นยาฆ่าแมลงแต่ก็มีอีกเป็นจำนวนมากเลยนะครับที่ยังไม่ตายที่น่ากังวลนั่นก็คือที่บ้านเนี่ยครับมีหลานที่ยังเล็กกลัวว่าหลานจะได้รับอันตรายจึงได้ย้ายข้าวของออกไปอาศัยอยู่กับบ้านญาติเป็นการชั่วคราวเพื่อรอการกำจัดแมลงปีกแข็งให้หมดก่อนก่อนจะกลับเข้ามาอาศัยอยู่อีกครั้งครับ
ตอนมันสิมามักมาตอนกลางคืนจ้ะ ตอนกลางคืนนี่ จ้ามันมามันจะมาเป็นฝูงเป็นหมู่เลยเป็นหมู่ มันตกลงคือจั่งฝนตกคือจั่งฝนตกมันสิดังปักปักไปใส่หลังคาเราจั่งซี้ล่ะเป็นตาบ่แม่นฝนแต่แม่นแมง ครั้งเดียวเกิดทั้งท้องฟ้าจะดำมืดเลยล่ะมันมาแต่ละคือแต่ละเทื่อน่ะเป็นฝูง
มันมาจะโดนแล้วบ่ครับ
มันมาทุกปีค่ะฮอดเดือนพฤษภามันก็มา มาทุกปีปีนี้มันก็มาพฤษภานี่ล่ะปีที่สี่มันเข้ามา
นางทองยังบอกอีกนะครับว่าบ้านของตนเองเนี่ยมีหลังเดียวเพียงเท่านั้นที่แมลงปีกแข็งเข้าบ้านบ้านที่เขาอยู่ติดติดกันก็ไม่มีเลยสักตัวเดียวใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นก็พอช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ตายหมดค่าใช้จ่ายในการพ่นยาฆ่าแมลงไปแต่ละครั้งเกือบ 2,000 บาทจึงอยากจะวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้ามาตรวจสอบแล้วก็หาแนวทางช่วยเหลือด้วยล่ะครับ ช่วงนี้ครับพาไปเที่ยวกันบ้างดีกว่าครับไปกันที่จังหวัดราชบุรีครับที่นั่นนะครับมีร้านกาแฟเอาใจคนรักแมวครับสามารถนำน้องแมวเหมียวครับเข้าไปนั่งชิลๆไปนั่งเล่นในร้านได้ด้วยแถมอาหารนะครับก็ยังมีทั้งอาหารของคนและก็แมวไว้คอยบริการเลยล่ะครับ เมียวเมียวเมียวครับแม่ถ้าผมเป็นแมวเนี่ยผมต้องร้องแบบนี้เลยล่ะครับต้องขอบอกว่าอยากจะตกหลุมรักร้านนี้ทันทีถ้าเป็นแมวนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีของเล่นให้แมวเล่นปีนป่ายนอนในที่นอนหวายแล้วก็อีกสารพัดครับที่ร้าน My Cat Cafe Coffee มีบริการให้กับคนรักแมวเรียกได้ว่าเอาใจคนรักแมวแบบสุดๆไปเลยล่ะครับซึ่งร้าน My Cat Cafe Coffee นะครับเป็นบ้านคนที่ดัดแปลงเป็นร้านอาหารอยู่เลขที่ 122/18-19 ครับถนนเพชรเกษมสายเก่าถนนตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเปิดเป็นร้านมุมพักผ่อนสำหรับเจ้าแมวเหมียวสัตว์เลี้ยงน่ารักวัยซนโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบเล่นกับแมวนะครับก็สามารถสร้างบรรยากาศห้องพักเย็นสบายและสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและอยากเลี้ยงแมวแต่ที่บ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้ที่นี่เขาก็มีแมวน่ารักน่ารักเลี้ยงไว้กว่า10ตัวให้ได้เล่นกันด้วยล่ะครับนางสาวภัทรินอารีอายุ 30 ปีหรือว่าน้องเอิญนะครับเขาบอกว่าเปิดร้านได้มาประมาณ 7 เดือนเศษก็ได้แรงบันดาลใจจากการที่ตนเองและครอบครัวเป็นคนรักแมวและก็ชื่นชอบกาแฟสดจึงจัดพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเป็นห้องเล็กๆ2ชั้นเปิดเป็นร้านนั่งดื่มกาแฟสดให้ลูกค้าได้นำแมวเข้ามาพักผ่อนโดยสามารถนั่งเล่นได้ทั้ง2ชั้นมีเมนูไว้บริการนะครับทั้งคนและก็แมวกว่า50รายการสำหรับร้านนี้นะครับเขาจะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาเลยนะครับ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งร้านน่ารักน่ารักนะครับตอนนี้ครับยังคงมีอีกเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายเลยล่ะครับให้ติดตามกันอีกกับช่วง 11 เด็ดทั่วไทยครับ
นายแพทย์สุรวิเศษศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยสมาคมอสมร้อยเอ็ดนำเงินจากการรวมน้ำใจชาวสมาชิกอสมจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 33,887 บาทมอบให้ชาวเนปาลที่ประสบภัยพิบัติผ่านนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและนางอุศนีจงจิระนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีพร้อมคณะมอบเงินสงเคราะห์ 2,000 บาทพร้อมถุงยางชีพให้แก่ผู้พิการที่ยากไร้ซึ่งบกพร่องทางสติปัญญาที่ตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่และนายบุญมากสิวัฒน์อายุ 81 ปีผู้สูงอายุที่ยากไร้ไม่มีผู้ดูแล จังหวัดสิงห์บุรีเปิดงานรณรงค์ผู้บริโภคสินค้าอาหารปลอดภัยตลาดเกษตรกรสิงห์บุรี ซึ่งสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีร่วมกับเกษตรกรผู้ปลูกผักปลอดสารพิษเปิดตลาดจำหน่ายสินค้าเกษตรคุณภาพปลอดภัยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาที่บริเวณฝาครอบคลองสี่แยกดงมะขามเทศอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชลบุรีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อแสดงความยินดีและเชิดชูเกียรติให้กับบัณฑิตพยาบาลที่สำเร็จการศึกษาเกิดความภาคภูมิใจที่ได้ศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จหลักสูตรทั้งนี้วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชลบุรีในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกทำหน้าที่ผลิตพยาบาลเพื่อตอบสนองนโยบายและความต้องการของกระทรวงสาธารณสุขช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนพยาบาลที่มีมาอย่างต่อเนื่องโดยคัดเลือกนักศึกษาพยาบาลส่วนใหญ่จากนักเรียนที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดชลบุรีเมื่อสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแล้วจะกลับไปทำงานในอำเภอต่างๆของจังหวัดเป็นการปลูกฝังให้บุคลากรสาธารณสุขรักชุมชนบ้านเกิดและทำงานในระบบเพื่อพัฒนาบ้านเกิดต่อไป นอกจากนี้ยังมีการผลิตพยาบาลให้กับจังหวัดอื่นที่ขาดแคลนปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 226 คน
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้มีการเร่งปรับภาพลักษณ์ในการทำงานรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยเตรียมความพร้อมนะครับด้านภาษาถึง4ภาษาเลยล่ะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้จากช่วง1ในภูธรครับ
สถานีตำรวจภูธรแม่ปิง เป็นหนึ่งในสถานีตำรวจในเมืองเชียงใหม่ ที่มีการพัฒนารูปแบบการให้การบริการที่ทันสมัย หนึ่งในนโยบายที่จะรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยเบื้องต้นมีการปรับปรุงสถานีตำรวจแห่งนี้ให้มีความสวยงาม ทันสมัย เทียบเท่ากับภาคเอกชนในด้านต่างๆ ที่จะให้บริการประชาชน ที่จะเดินทางเข้ามาใช้บริการ โดยจัดทำในรูปของศูนย์บริการประชาชน หรือ One Stop Service ที่สร้างความเรียบง่ายให้กับผู้มาติดต่อราชการ
แล้วก็ได้จัดทำคือหนึ่งติดแอร์ติดพัดลมนะครับ การบริการทั้งหลายมีไฟวิ่ง มีทีวี มีเครื่องดื่ม มีน้ำเย็นน้ำร้อน มีกาแฟขนมที่พักนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ที่มาติดต่อราชการได้รับความสะดวกสบายนะครับ โดยผมก็เน้น ลอกเลียนแบบมาจากธนาคารนะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆ ที่เราผ่านไปผ่านมา เห็นว่าดีเราก็เลยมาใช้
ทั้งนี้สถานีตำรวจภูธรแม่ปิง มีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านภาษาถึง 4 ภาษา ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางมาใช้บริการ หรือขอความช่วยเหลือ ทั้งภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาสากล หรือแม้กระทั่งภาษาจีน ภาษาพม่า และภาษาไทย
ในส่วนของเชียงใหม่เนี่ยของเรามีนักท่องเที่ยวและคนที่เข้าออก จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมาก โดยเฉพาะคนจีนกับพม่านะครับ ซึ่งเวลาเราเข้ามาติดต่อราชการที่โรงพักเนี่ย เขาจะไม่ค่อยรับความสะดวกเพราะว่าหนึ่งเราก็พูดภาษาจีนภาษาพม่าไม่ได้นะครับ ในเบื้องต้นก็เลยมีความเห็นจากท่านผู้บังคับการว่าเราน่าจะต้องทำ ป้ายให้เป็น4ภาษานะครับ ผมก็เลยได้สนองนโยบายของท่านคือติดป้ายภาษาไทยภาษาอังกฤษ ภาษาจีนและภาษาพม่านะครับ เวลาผู้มาติดต่อราชการเนี่ย ขึ้นมาอาจจะคนจีนหรือคนพม่ามาเสียค่าปรับหรืออะไรเขาอาจจะมาเห็นป้ายแล้วเขาก็จะได้เดินมา ดังจุดซึ่งเราได้ทำไว้ให้หมดนะครับ ก็จะสะดวก กับผู้ที่มาติดต่อราชการครับ
ด้านพลตำรวจตรีมนตรีสัมบุญนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ มุ่งหวังที่จะพัฒนาสถานีตำรวจทุกแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ ให้มีการพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการบริการ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่มาใช้บริการ ซึ่งเบื้องต้นขอให้สถานีตำรวจทุกแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ มีการปรับปรุงและพัฒนาศักยภาพ การให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ของตำรวจไทย และนี่เป็นอีกหนึ่งบทบาทของตำรวจไทยในการเตรียมความพร้อมทั้งด้านบุคลากร สถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก ก่อนที่จะมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนคุณผู้ชมครับร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลครับแม้ว่าตอนนี้เหตุการณ์จะเริ่มเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วแต่ก็ยังมีผู้ประสบภัยนะครับรอรับความช่วยเหลืออีกมากคุณผู้ชมสามารถร่วมบริจาคได้นะครับผ่านบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลครับเลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลครับ และสำหรับคุณผู้ชมครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อทีมงานของเราครับเข้ามาได้ที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาคที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับเข้ามากดไลค์แล้วก็ร่วมพูดคุยกันได้หรือว่าจะรอชมคลิปรายการย้อนหลังได้ที่นี่เช่นกันครับ ส่วนในวันนี้นะครับเราจะลากันไปด้วยบรรยากาศชาวจังหวัดตราดครับเขาร่วมกิจกรรมชักตังเมขนมพื้นบ้านที่มีความยาวกว่า 200 เมตรในงาน 14 พฤษภารำลึกพระพุทธเจ้าหลวงครั้งที่ 1 ครับซึ่งสภาวัฒนธรรม อำเภอแหลมงอบครับร่วมกับชาวตำบลน้ำเชี่ยวจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาณวัดอินทารามครับหรือว่าวัดน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบที่จังหวัดตราดครับส่วนในวันนี้ผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงพร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ดินแดนพุทธภูมิสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า